Rare Earth แร่แห่งอำนาจที่ต่อให้มีเงินอาจจะซื้อไม่ได้ก็ได้นะ หูขนาดนั้นเลยเหรอ Rare Earth มันสำคัญกับโลกขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบมันก็คือใช่ค่ะ Rare Earth สำคัญกับโลกมากขนาดนั้นแหละ เพราะว่าถ้าไม่มี Rare Earth นะ ผลิตเทคโนโลยีอะไรไม่ได้เลย ต่อให้คุณจะเป็นประเทศแบบเจ้าแห่งเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลก คุณไม่มี Rare Earth คุณก็ผลิตไม่ได้ค่ะ มันเลยทำให้ตอนนี้นะ สหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แบบแคนาดานะกำลังเร่งเครื่องมากๆที่อยากจะก้าวให้ทันแบบอุตสาหกรรม Rare Earth ค่ะ คนที่เขาแข่งด้วยก็คือจีน แต่จีนคือนำไปแบบหลายขุมมากเรียกว่านำเป็นหลัก10ปีเลยแล้วไม่มีใครนะคะที่มีแนวโน้มจะตามจีนทันคำถามก็คือว่าทำไมสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นเจ้า Rare Earth อะทั้งที่ครั้งหนึ่งอเมริกาเคยเป็นเจ้า Rare Earth นะคะทำไมถึงปล่อยให้เป็นจีน และคำถามต่อมาก็คือทำไมทุกประเทศถึงปล่อยให้จีนชนะเกม Rare Earth อะชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยอะและคำถามต่อมาก็คือในเมื่อจีนอะชนะเกม Rare Earth แล้วว่าเขากำ Rare Earth มากที่สุดในโลกมันแปลว่าอะไร แปลว่าจีนถือรีโมทเหรอควบคุมโลกเลยปะเอาจริงๆในคลิปนี้เดี๋ยวจะมีบอกทั้งหมดเลย และด้วยความที่เราเป็นช่อง Sai Money Monster นะคะ เราก็เลยแบบเอาจริงเรื่องคนอื่นตีกันเราก็อยากรู้แบบนิดหน่อย แต่ประเด็นคือใครก็ตามนะที่เข้าใจว่า Rare Earth สำคัญกับโลกใบนี้ยังไง คุณจะมีโอกาสในการบริหารจัดการความเสี่ยงของพอร์ตและการเงินของคุณได้แบบ ในระยะยาวค่ะ สนับสนุนข้อมูล Rare Earth สำคัญกับโลกนี้ยังไง แย่งกันทำไม กันได้ที่ QR Code นี้เลยค่ะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มา คุยเล่นกัน และที่อยากให้ทำมากที่สุด กด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยสิเผื่อคราวหน้าลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไง ส่วนใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะจ๊ะ กดแค่คนละหนึ่งครั้ง พอ ขอบคุณค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าอเมริกากับจีนเนี่ยเขาตีกันฉ่ำเลยใช่ไหมคะสงครามการค้าสหรัฐอเมริกาบอกเลยว่าเพิ่มภาษีกีดกันการค้าใส่จีนไปเลย 100% มีผล 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละ จีนแบบเห็นดังนั้นปุ๊บนะคะ ก็คือซัดกับลัดคออเมริกาเลยค่ะ โดยการบอกว่าจะทำแบบนั้นใช่ไหมถ้างั้นจีนจำกัดการส่งออก Rare Earth ไปเลย 12 ชนิด และมีผลที่จะบังคับใช้ 1 ธันวาคมนี้เลยจ้า ซึ่งการจำกัดการส่งออกแร่ Rare Earth ของจีนครั้งนี้นะคะ จีนบอกว่ามุ่งเป้าเลยอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการป้องกันประเทศแล้วก็ Semiconductor นะ ใครก็ตามที่แบบว่าจะนำเข้า Rare Earth จากจีนต่อให้มีส่วนผสมอยู่แค่ 0.1% ก็จะต้องมีการตรวจสอบและขออนุญาตจากรัฐบาล เช็คเลยว่า supply chain นั้นใช่สหรัฐอเมริกาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า และทุกๆออเดอร์การส่งออกจะต้องได้รับใบอนุญาตจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ สหรัฐอเมริกาโดนจีนบีบครั้งนี้เรียกว่าหน้าเขียวได้ไหมก็เป็นไปได้เลยนะคะ เพราะความจริงก็คือจีนผูกขาด Rare Earth ค่ะ ดูจากแผนที่นี้กันเลยนะคะ แบบปริมาณ Rare Earth ที่มันมีอยู่ในแต่ละประเทศนะคะจะเห็นว่าจีนเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ มากกว่าอันดับ 2 อย่างบราซิลคือเท่าตัวเลยนะคะ แล้วสหรัฐอเมริกาก็คือเทียบไม่ติดเลย ส่วนสหรัฐอเมริกาเองที่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องมี supply rare earth เพราะว่าเขาต้องผลิตเทคโนโลยีและผลิตเยอะด้วย ก็แปลว่าอเมริกาเนี่ยถ้าจะซื้อ supply rare earth นะแทบจะไม่มี choice ให้เลือกเลย คือคนที่มีมากที่สุดและถูกที่สุดมันยังเป็นจีนค่ะ แล้วยกตัวอย่างนะ แม้แต่ NVIDIA บริษัทที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐผลิตชิปไฮเทคขนาดไหนก็ตาม ยังจะต้องใช้ supply นะคะ ที่เรียกว่า Ultra Pure Dysprosium ค่ะ ซึ่งเป็นแร่ที่มาจากโรงงานอู่ชี่นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเซี่ยงไฮ้ค่ะ ถ้างั้นคำถามก็คือแล้วทำไมอเมริกาไม่ขุดแร่เอง rare earth อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าขุดได้ไหม ขุดได้อเมริกาก็มี rare earth ค่ะ แต่มันขุดได้ไม่มากเท่าจีนไงคะ ข้อมูลจาก USGS Mineral Commodity Summary 2024 นะคะ อเมริกามี Rare Earth Reserve ทั้งหมด1ล้าน8แสนตัน ถ้าอเมริกาอยากจะแบบสู้จีนให้ได้ จะขุด Rare Earth ให้เท่าจีนเนี่ยนะ ซึ่งจีนอ่ะขุด Rare Earth อยู่ปีละ 240,000 ตันค่ะ แปลว่าอเมริกามี Reserve ล้าน8ใช่ปะถ้าจะขุดให้ได้เท่าจีนคือปีละ 240,000 คืออเมริกาขุดไปได้แค่ 7 ปีครึ่ง Reserve Rare Earth ของอเมริกาหมดสต็อกเกลี้ยงเลยค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ แปลว่าสหรัฐอเมริกาจะพึ่งพาทรัพยากร Rare Earth ของตัวเองในการผลิตเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เพราะมันหมดใช่ไหมคะ ซึ่งการพึ่งพาตัวเองไม่ได้เนี่ยมันเท่ากับความเสี่ยงสูง แต่ถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนอกจากพึ่งพาตัวเองไม่ได้ แล้วต้องไปพึ่งพาศัตรูเนี่ยมันจะเท่ากับความเสี่ยงสูง เพราะ Rare Earth เนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้ไม่เยอะในการผลิตเทคโนโลยี แต่มันใช้ในการผลิตเทคโนโลยีทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Semiconductor สมาร์ทโฟน EV AI อยากทำ AI เพื่อครองโลกใช่ไหม ต้องมี Rare Earth ก่อน จะเป็นกล้อง จะเป็นเครื่องเทคโนโลยีทางการแพทย์ จะเป็นเทคโนโลยีทางการทหารกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศ ขีปนาวุธ ทุกอย่างต้องใช้ Rare Earth เป็นส่วนผสมในการผลิตทั้งหมดค่ะ แปลว่าการไม่มี Rare Earth เท่ากับไม่มีเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเห็นจุดอ่อนนี้แล้วเขาก็กังวลชัดเจนนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยจากการที่ Donald Trump เนี่ยตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครั้งที่2เนี่ยนะคะหนึ่งในภารกิจสำคัญเลยที่เขาให้ความสำคัญคือจะต้องตามอุตสาหกรรม Rare Earth ของจีนให้ทัน แต่บอกเลยว่าทันยากคำถามก็คือทำไมสหรัฐอเมริกาถึงปล่อยให้จีนกลายเป็นผู้นำตลาด Rare Earth แบบแซงคนอื่นได้เยอะขนาดนี้มาได้อะซึ่งคำตอบที่แน่นอนแบบที่เป็นคำตอบของอเมริกันเลย Sai ไม่มีนะคะ แต่ความเป็นไปได้มันก็คือว่าอเมริกาอาจจะมองข้ามได้ เพราะเอาจริงๆ ปริมาณเม็ดเงินที่อยู่ในอุตสาหกรรม Rare Earth ที่ผ่านมาไม่เยอะค่ะ และถ้าเกิดว่าดูมูลค่าตลาด Rare Earth Sai ดูจาก 10 บริษัท Rare Earth ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะ เอามารวมกันเนี่ยข้อมูลจาก marketcapwatch.com 10 บริษัท Rare Earth ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดูไล่ตามนี้ปรื๊ดรวมกันทั้งหมดมูลค่า 60,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเอง ซึ่งถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถือว่าไม่ใหญ่จริงๆ เพราะอย่างที่บอกไปใช่ป่ะว่าอย่าง Nvidia Apple เนี้ยบริษัทหนึ่งก็ 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเป็น Microsoft Google บริษัทละ 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ Rare Earth 60,000 ล้านอาจจะมองข้ามได้ แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญหรือความมีค่าของ Rare Earth มากขนาดนั้น เพราะเอาจริงๆคำว่า Rare Earth ที่แปลตรงตัวว่าแร่หายาก มันไม่ได้หายากขนาดนั้นค่ะ ถ้าเทียบกับอัตราส่วนในการพบเจอแร่นี้ในพื้นผิวโลกอะ17 ธาตุที่เห็นในตารางนี้นะ ที่เป็น Rare Earth คือสายไม่ลง detail เรื่องธาตุนะคะ แบบเล่าไม่ได้จริงๆค่ะ 17 ธาตุ Rare Earth ที่เห็นในตารางธาตุเห็นไหมพูดไม่ได้ นั่นแหละ มันมีอัตราส่วนเนี่ยบางตัวมีอัตราส่วนในการพบเจอในพื้นผิวโลกมากกว่าทองแดงด้วยซ้ำแปลว่ามันไม่ได้หายากไง แต่ที่มัน rare เพราะว่ากระบวนการกลั่นค่ะ กระบวนการคัดแยกในการที่ทำให้ไอ้ก้อนหินอิฐดินอะไรพวกนี้มันแบบคัดแยกออกมาเป็นแร่บริสุทธิ์ได้อะมันทำยาก มันต้องใช้ทั้งสารเคมีอะไรมากมายใช้เทคโนโลยีด้วย ซึ่งมันก่อให้เกิดมลพิษมหาศาลอะรุนแรงแบบประเทศพัฒนาแล้วเขาไม่อยากทำมันเหม็นมันสกปรกมันอะไรอย่างเงี้ยอเมริกาก็ไม่อยากทำแต่ว่าจีนคือทำยกตัวอย่างนีโอไดเมียมค่ะ ซึ่งมันเอาไว้สร้างแม่เหล็กแรงสูง มันอาจจะเป็นแบบหนึ่งในโลหะที่ก่อมลพิษได้สูงที่สุดในโลกเลยในการที่จะขุดแล้วก็แบบแปรรูปมันออกมา และที่ทรายเกริ่นไปตอนแรกใช่เปล่าว่าเฮ้ยอเมริกาปล่อยให้จีนเป็นผู้นำ rare earth ได้ยังไงทั้งที่ครั้งหนึ่งสหรัฐอเมริกาเคยเป็นผู้นำ rare earth นะคะ ดูจากชาร์ตนี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าอเมริกาเคยเป็นผู้นำด้าน rare earth ของโลกเนี่ยช่วงปี 1960 ถึง 1990 ค่ะ แต่อย่างที่บอก rare earth มันสร้างมลพิษเยอะใช่ปะแล้วอเมริกาเขาก็มีแบบกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้อเมริกาเลือกที่จะไม่ทำมันเป็นงานแบบเหม็นนะแบบสกปรกด้วยให้ประเทศอื่นทำละกัน แต่ประเทศจีนเอาค่ะ จีนทำจีนไม่สนใจนะว่าทำออกมาแล้วมันจะแบบมลพิษอะไรเยอะแค่ไหนจีนสนใจว่าถ้าแลกแล้วแข่งชนะจีนแข่ง ซึ่งดูจากในชาร์ตนี้นะคะ เราจะเห็นว่าหลังจากที่อเมริกาแบบใกล้ๆ 1990 นะอเมริกาเขาถอยปุ๊บอะจีนเข้าเลยพอเข้าปุ๊บจีนแบบอัด speed เต็มแล้วแบบพุ่งเลย จีนทำยังไงก็ขุดเลยค่ะ ไปขุดกลางทะเลทรายในมองโกเลียบ้าง ไปขุดในหุบเขาบ้าง และจีนก็ไม่ได้แคร์นะคะว่าต่อให้การขุด rare earth เนี่ยมันจะทำให้หน้าดินแบบเป็นหลุมเป็นบ่อแบบขี้เหร่ยังไง จีนพื้นที่เยอะอะมันจะขี้เหร่สักแบบสักที่หนึ่งก็คงไม่เป็นไรมั้ง แล้วก็จีนแรงงานก็ถูกกฎเกณฑ์อะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นหลวมกว่าสหรัฐอเมริกาเยอะมากทำให้ตอนนี้นะคะ จีนเนี่ยมีทั้งผู้เชี่ยวชาญมีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในการขุดแล้วก็คัดแยกแร่ rare earth ที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดถูกที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย และถามว่าจีนเนี่ยผูกขาดแร่ rare earth ขนาดไหนข้อมูลจาก IEA นะคะ จีนเนี่ยสามารถขุด Rare Earth คิดเป็น 51% ของโลก และจีนสามารถคัดแยกหรือว่ากลั่นแร่นะคะ คิดเป็น 71% ของโลกค่ะ แต่มันจะมีข้อมูลแบบไม่เป็นทางการออกมาเหมือนกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะว่าจีนอะทำการกลั่นแร่เนี่ยคิดเป็น 90% ของโลกเลย ถ้างั้นเราไปดูทางจีนกันบ้างค่ะว่าแล้วนอกจากประเทศอื่นจะดูแบบปล่อยปละละเลยให้จีนแบบเล่นเกมนี้ได้แบบเต็มตัวขึ้นมา จีนเองทำยังไงถึงขึ้นมาเป็นผู้นำ Rare Earth ได้ในวันนี้แบบที่ไม่มีใครเทียบติดอะเพราะแน่นอนกำแพงเมืองจีนมันไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวค่ะ มันต้องใช้แรงเวลาความพยายามและแผนการที่คำนวณมาอย่างดีด้วย ย้อนกลับไปปี 1992 นะคะ เติ้งเสี่ยวผิงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ประกาศออกมาเลยนะคะว่าตะวันออกมีน้ำมันส่วนจีนมี Rare Earth แปลว่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเขามองเห็นความสำคัญของการมี Rare Earth และการพัฒนาอุตสาหกรรมของจีนให้ชนะประเทศอื่นให้ได้ แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าจีนเนี่ยเขาจะมีแผนธุรกิจแบบ 5 ปีเขาเรียกว่าแผน 5 ปีของจีนนะคือทำมาต่อเนื่องเป็น 30 ปีแล้ว ในทุกๆแผน 5 ปีของจีนเนี่ยเขาจะพูดถึงความสำคัญของ strategic industrial capacity ค่ะ แล้วในหัวข้อนั้นมันจะมีคำว่า refining capacity หรือว่าการกลั่นแร่เอาไว้นะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันก็เป็นแค่เครื่องมือในการที่จะแบบเป็น engine ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจจีน แต่ไปไปมาๆจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มันกลายเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วการที่จีนมีแผน 5 ปีที่เกี่ยวกับการแบบพัฒนา capacity ในการอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแร่เนี่ยนะคะ คือไม่ได้มาแต่แผน มาพร้อมกับ action ของรัฐบาลด้วยสิ่งที่รัฐบาลจีนทำนะคะ ก็คือสนับสนุนที่ดิน เงินวิจัย เงินอุดหนุน เงินกู้ แล้วก็เครดิตภาษีค่ะ รัฐบาลจีนยังสร้างโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหมืองแร่ โดยเฉพาะอุตสาหกรรม Rare Earth ค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุน ไม่แบบ action ในการเอาเงินลงไปสนับสนุนจริงๆอ่ะมันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าในการที่จะทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแร่ มันใช้พลังงานเยอะมากๆ พลังงานไฟ พลังงานน้ำ แล้วก็ใช้เงินเยอะมากด้วย แล้วรัฐบาลจีนยังออกกฎอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการไม่ให้สมองไหลค่ะ ไม่ให้คนที่มีทักษะเกี่ยวกับ Rare Earth คือคนที่ทำงานแบบมีทักษะในการอุตสาหกรรม Rare Earth นะ จีนสั่งห้ามไม่ให้ไปทำงานที่ต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตเลยค่ะ เพราะจริงๆที่ผ่านมาคือจีนทำมาหมดแล้วค่ะในการดึงตัวผู้เชี่ยวชาญจากทุกประเทศมารวมกันไว้ที่จีนนะคะ และจีนรู้ว่าไอ้วิธีเนี้ยมัน work ยังไง จีนก็เลยแบบเตะตัดขาเอาไว้ก่อนเลย ไม่ให้คนของตัวเองออกไปแบบเผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามองแบบเนี้ยเราจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าจีนวางแผนมานานมากแล้วนี่หว่า เหมือนที่บอกว่าคนจีนเก่งเล่นหมากรุกอะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันซับซ้อนเป็นทีละ layer layer ที่ผ่านมาอาจจะเป็นการวางแผนใช่ไหมคะ แต่ layer จากนี้ไปคือการรอบุกแล้วค่ะ เพราะจีนเนี่ยเขาก็รู้นะคะว่าการที่จีนจำกัดการส่งออกแร่วันนี้ เท่ากับ การบีบวันนี้ไม่มีใครตายหรอกค่ะ เพราะทุกคนมีสต็อก Rare Earth เป็นของตัวเองค่ะ แต่สิ่งที่จีนรู้คืออะไร สิ่งที่จีนรู้ก็คือจีนเป็นคนที่กำ Rare Earth เอาไว้มากที่สุดในโลกเอาจริงๆไม่ได้รู้หรอกนะคะว่าแต่ละประเทศใครจะมีสต็อก Rare Earth มากหรือน้อยเท่าไหร่เป็นตัวเลขแบบ exactly ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่จีนรู้และคาดการณ์ได้ก็คือ ใครมีโอกาสที่จะหมดสต็อกก่อนกัน มันไม่ยากค่ะ ใครที่ผลิตเทคโนโลยีมากที่สุด คนนั้นมีโอกาสที่จะสต็อกหมดก่อน แล้วใครผลิตเทคโนโลยีมากที่สุดคะคำตอบมันง่ายมากเลยค่ะ สหรัฐอเมริกา Donald Trump เองก็รู้จุดอ่อนนี้นะคะ ก็เลยก่อนหน้านี้มีความพยายามที่ Donald Trump อยากได้กรีนแลนด์อะจำได้ปะตอนนั้นไซก็คิดนะว่าแบบอยากได้กรีนแลนด์เพราะอยากได้ทรัพยากร แต่ก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนแน่นอนรู้ว่าแบบทรัพยากรที่ Donald Trump อยากได้อะ Rare Earth แล้วก็จะเห็นว่าตอนที่ Donald Trump มีการต่อรองกับยูเครนอะสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการจากยูเครนคืออะไร คือการเข้าถึงทรัพยากรแร่ของยูเครนเหมือนกันค่ะ แต่มันก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทรายเคยทำเรื่องนี้ไว้หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้มองภาพออกชัดเจนขนาดนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของโครงการ Belt and Road Initiative BRI ของจีนค่ะ ซึ่งไอโครงการนี้แหละ มันคือหัวใจหลักเลยที่จะทำให้ไม่มีประเทศไหนจะตามทันจีนได้เลย เพราะว่าตอนแรกเลยใช่ไหมคะที่ BRI ออกมาเวลาเขาโปรโมทอะไรใดๆอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าแบบมันคือโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าแบบเรือท่าเรืออะไรใด ๆ เพื่อทำการค้า มันก็ใช่ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไง เรามาดูกันโครงการ BRI อ่ะมันคือโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมเป็นรถไฟเป็นท่าเรือเป็นอะไรใด ๆ คือส่วนใหญ่คือครอบคลุมโลกฝั่งตะวันออกเอาไว้หมดเลย แล้วมันไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า ไม่ใช่แค่ท่อส่ง ไม่ใช่แค่ท่าเรือ แต่มันคือการขยายโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมแร่ไปทั่วโลกด้วย ตั้งแต่ปี 2013 นะ ประเทศจีนอัดเงินเข้าไปในอุตสาหกรรมแร่มากถึง 96,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 2024 คือปีที่ผ่านมาปีเดียวเลยนะ อัดเข้าไปเพิ่มอีก 12,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นการที่จีนชนะเกม Rare Earth ขึ้นมาได้เนี่ย จริงๆไม่ใช่เพราะจีนฮวงจุ้ยดี เป็นประเทศที่แบบมี Rare Earth มากที่สุดในโลกแค่นั้น แต่เป็นเพราะว่าจีนอ่ะขยายโครงสร้างพื้นฐานอ่ะไปเอาทรัพยากร Rare Earth มาจากทั่วโลกเลยไง แล้วไปหมดนะ เอเชีย แอฟริกา ลาตินอเมริกา ทีเนี้ยเริ่มเข้าใจแล้วใช่ป่าวว่า Rare Earth มันมีความสำคัญกับโลกยังไง แล้วเขาแบบสู้ตายกันขนาดไหน เพื่อที่จะได้เป็นแบบมหาอำนาจ Rare Earth อะทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้ว Rare Earth รู้แล้วมันมีผลกับฉันยังไงเหรอเรามาดูข้อมูลนี้กันนะคะ อันนี้ข้อมูลจาก IEA ค่ะ เราจะเห็นว่าความต้องการแร่ Rare Earth เนี่ยจากตอนนี้ ในกราฟคือจากปี 2024 ไปจนถึงปี 2040 demand หรือความต้องการ Rare Earth อะเพิ่มขึ้น 3 เท่า อันนี้คาดการณ์นะ ของจริงไม่รู้ แล้วการที่ Rare Earth มันจะโตเนี่ย มันจะโต เพราะอุตสาหกรรมเทคโนโลยี AI อะไรใดๆของโลกใบนี้มันจะโตค่ะ มันเลยจะทำให้คนน่ะต้องการ Rare Earth มากๆ มันแปลว่าอะไร การที่ Rare Earth โต มันไม่ได้โตแบบเพราะการเก็งกำไรไง แต่ Rare Earth อะ demand มันโตอะมันโตเพราะว่าตัว Rare Earth เป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าที่แท้จริงทางเศรษฐกิจค่ะ ไม่ใช่สินทรัพย์เก็งกำไร เพราะฉะนั้นถ้า Rare Earth เป็นทรัพยากรที่มีค่าจริงๆอ่ะ มันจะคล้ายๆกับอะไรรู้ป่ะ มันจะคล้ายๆกับน้ำมัน ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าจริงๆที่ run ให้เศรษฐกิจของโลกใบนี้มันโตมาในยุคแบบปฏิวัติอุตสาหกรรมมาจนถึงตอนนี้แล้ว next station น่ะจากน้ำมันน่ะมันคือ Rare Earth ซึ่งถ้าดูจากการเติบโตของ Rare Earth มีความเป็นไปได้นะคะว่า Rare Earth เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันมูลค่าเงินของคุณของฉันของทุกคนจากเงินเฟ้อได้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่ายังไงสินทรัพย์ที่มันแบบเพิ่งจะบูมใหม่ๆ หรือว่าดังใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันผันผวนแน่นอน ใช้เทรดใช้เก็งกำไรไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจตัวนี้กันจริงๆ ต้องศึกษากันเพิ่มนะ แต่จะบอกว่าที่สำคัญน่ะเรารู้ด้วยใช่ป่าว่าเมื่อกี้กางแผนที่ให้ดูแหละว่าแต่ละประเทศมี Rare Earth ใช่ แต่มีจำกัดในขณะที่ความต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงอย่างคำที่วลาดิเมียร์ปูตินเคยพูดนะคะว่าใครครอง AI คนนั้นครองโลก วันนี้มันก็จะต้องแปลว่าใครครอง Rare Earth ได้ครอง AI และคนนั้นครองโลกและประเทศจีนเป็นประเทศเดียวที่กำ Rare Earth เอาไว้แบบเต็มคลังแสง เพราะฉะนั้นคำว่า Rare Earth วันนี้มันไม่ใช่แค่เท่ากับความมั่งคั่งละค่ะ แต่มันเท่ากับอำนาจ ในอดีตอะใครมีเงินคนนั้นออกกฎใช่ป่ะ แต่สิ่งที่เงินอะมันเทียบ Rare Earth ไม่ได้เลยอะเพราะเงินเอาจริงๆมันเป็นแค่กระดาษเว้ยสิ่งที่มันมีมูลค่าจริงๆมันคือ Rare Earth ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครมี Rare Earth คนนั้นต่างหากที่ออกกฎ ส่วนคนที่มีแต่เงินจะมาซื้อ Rare Earth อะทำยังไงได้อะก็ต้องยอมปะทำตามกฎที่คนมี Rare Earth บอก ซึ่งในเกมต่อไปเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเพราะอเมริกาต้องผลิตเทคโนโลยีแน่ๆอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่า Rare Earth ของตัวเองไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ยังจำเป็นจะต้องพึ่งพาจีน เกมต่อไปอเมริกาอาจจะต้องยอมจีนหรือเปล่า เงินของอเมริกาที่ไปกองไว้จีนอาจจะไม่เอาก็ได้นะ อาจจะต้องเป็นการต่อรองอะไรอย่างอื่นไหมและคำถามต่อไปที่เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกาต่อให้มีเทคโนโลยีเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ ขาด Rare Earth ไม่ได้ จะเดินหน้าไปต่อยังไง